สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติจะเป็นเรื่องง่าย และทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณดูป้าอิ๋วค่ะ วันนี้ป้าอิ๋วจะชวนเรามาทำซุปอีกแล้วค่ะ เป็นซุปที่ทำได้ง่ายๆจากวัตถุดิบของบ้านเรานะคะ ที่สำคัญคืออร่อยมากค่ะ แล้วเด็กๆก็ชอบทานกันทุกคนเลยค่ะ มันคือซุปครีมข้าวโพดนั่นเองค่ะ ถ้าเราทำซุปครีมแบบอื่นได้ ซุปนี้ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ มาดูเครื่องปรุงกันเลยนะคะ ข้าวโพดสด2ฝักค่ะ มันฝรั่ง2หัวกลางๆค่ะ ฟักทองเล็กน้อยนะคะ หอมใหญ่1หัวเล็กๆค่ะ ครีมสดค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ใช่นมนะคะ น้ำมะนาวใช้นิดหน่อยค่ะ น้ำซุปไก่หรือน้ำซุปผักค่ะ เนยและน้ำมันพืชค่ะ กระเทียมจีน1กลีบค่ะ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเกลือแล้วก็พริกไทยป่นค่ะ มาลงมือหั่นข้าวโพดกันเลยนะคะ คิดว่าจะต้องมีคนถามว่าใช้ข้าวโพดกระป๋องได้หรือเปล่า ไม่แนะนำให้ใช้นะคะ เพราะว่าเขาจะมีรสหวานเกินไปค่ะ ซุปผักแบบนี้เราไม่ต้องการความหวานนะคะ แต่เราอยากได้ความหวานตามธรรมชาติของข้าวโพดจริงๆค่ะ และข้าวโพดที่มาเป็นกระป๋องนั้นนะคะ เขามักจะเติมน้ำตาลเพิ่มขึ้นมาค่ะ เพื่อเป็นการถนอมอาหารด้วย แล้วก็ทำให้รสชาติดีขึ้นด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำข้าวโพดสดนะคะ ส่วนหอมใหญ่เราก็จะหั่นเป็นเต๋าเล็กๆค่ะ อันนี้แหละค่ะที่จะทำให้น้ำซุปเราหวาน โดยไม่ต้องใช้น้ำตาลนะคะ กระเทียม1กลีบจะสับหยาบๆหรือจะหั่นก็ได้ค่ะ เพราะว่าประเดี๋ยวเราก็จะต้องเอาไป ปั่นรวมกันอยู่ดีค่ะ มันฝรั่ง2หัวนี้เราใช้เพื่อทำให้ซุปของเราข้นหนืดนะคะ ใครไม่มีก็อาจจะใช้แป้งแทนก็ได้ค่ะ ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะ แต่รสชาติต่างกันแน่นอนค่ะ แนะนำให้ใช้มันฝรั่งดีกว่าค่ะ เริ่มทำซุปกันเลยนะคะ เอาน้ำมันกับเนยใส่หม้อที่ตั้งไฟร้อนนะคะ รอให้เนยละลายค่ะ ตอนนี้ต้องไฟอ่อนมากๆเลยนะคะ ไม่งั้นเนยจะไหม้ซะก่อนค่ะ คนเป็นครั้งคราวนะคะ แล้วใส่หอมใหญ่ลงไปผัด ผัดจนกระทั่งหอมใหญ่เราสุกใสแล้วก็หอมนะคะ แล้วก็ทำให้รสชาติของหอมใหญ่ดีขึ้นด้วยค่ะ เมื่อเราผัดเข้ากับเนยแล้วก็น้ำมันค่ะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ถ้าเคยดู วิดีโอเก่าๆของป้าอิ๋วในการทำซุปนะคะ อาหารฝรั่งกระเทียมเราจะไม่เจียวให้เหลืองกรอบนะคะ เราจะใส่เขาเพื่อเอารสชาติค่ะ ตอนนี้หอมของเราสุกใสแล้วก็หอมแล้วนะคะ ใส่มันฝรั่งลงไปเลยค่ะ มันฝรั่งหั่นเต๋าเล็กแบบนี้จะทำให้สุกเร็วขึ้นนะคะ ผัดผัดคนๆให้เขาได้รับความร้อนทั่วถึงค่ะ ใส่ข้าวโพดลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลว่ามันฝรั่งเรายังไม่สุกนะคะ เพราะประเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำเคี่ยวเขาให้สุกพร้อมกันอยู่ดีค่ะ เกือบลืมนะคะ ใส่ฟักทองลงไปค่ะ บางคนอาจจะมีคำถามนะคะว่าใส่ฟักทองไปเพื่ออะไร อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวของป้าอิ๋วนะคะ นอกจากฟักทองซึ่งเขามีรสหวานจะทำให้ซุปข้นหนืดแล้ว เขาจะทำให้สีของซุปข้าวโพดเนี่ยสวยโดดเด่นขึ้นมาด้วยค่ะ ใครไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ แล้วก็อย่าใส่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะกลบรสชาติของข้าวโพดไปค่ะ เติมเกลือแล้วก็พริกไทยป่นค่ะ คนๆผัดๆให้เข้ากันนะคะ การทำอาหารที่น้ำแห้งๆแบบนี้นะคะ เราต้องหมั่นคนอยู่เสมอค่ะ โดยเฉพาะต้องคนให้ถึงก้นหม้อเลยนะคะ เติมน้ำร้อนลงไปค่ะ ป้าอิ๋วทำอาหารมักจะต้มน้ำร้อนรอไว้เสมอนะคะ เพราะเวลาต้องการใช้เราใส่ไปในอาหารเนี่ย ความร้อนที่มีอยู่แล้วของน้ำก็จะทำให้อาหารไม่เซ็งค่ะ เราใส่น้ำร้อนครั้งนี้เพื่อที่จะต้มข้าวโพดแล้วก็มันฝรั่งอื่นๆให้เขาสุกค่ะ ต้มประมาณ 5 นาทีน้ำก็จะงวดแบบนี้นะคะ เราก็จัดการเทเขาลงในโถปั่นค่ะ แล้วจัดการปั่นเลยค่ะ เช็คความเนียนกันจนได้ที่นะคะ แล้วเทเขากลับลงในหม้อซุปอันเดิมค่ะ จะเห็นว่าซุปเราข้นหนืดมากเลยค่ะ ตอนนี้ให้เราเติมน้ำซุปนะคะ แล้วตามด้วยครีมสดค่ะ ถ้าใครไม่มีจริงๆนมก็อาจจะใช้ได้แต่ว่ารสชาติจะไม่เหมือนนะคะ คือความเป็นครีมของซุปข้าวโพดแบบนี้จะไม่ค่อยออกมาค่ะ อย่าลืมเอาน้ำล้างโถปั่นนะคะ และเทกลับลงไปค่ะ ซุปเรายังข้นมากเกินไป ป้าอิ๋วก็ยังล้างโถปั่นเทกลับไปเหมือนเดิมนะคะ ปริมาณของน้ำที่ใส่เพิ่มให้เราเช็คระดับความข้นของซุปด้วยตัวเราเองค่ะ ว่าเราชอบความข้นแบบไหน ตั้งไฟเคี่ยวให้ซุปข้นหนืดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เติมน้ำมะนาวเป็นอันดับสุดท้ายค่ะ ป้าอิ๋วชิมเช็ครสชาติแล้วรู้สึกยังขาดเกลือไปหน่อยก็เติมเกลือค่ะ ชิมรสชาติอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำซุปเนี่ยต้องชิมกันหลายรอบเลยค่ะ เพราะว่าเราจะเติมน้ำอยู่เป็นบางครั้งนะคะ เมื่อเราตั้งไฟเคี่ยวแล้วระดับความข้นได้ที่ เราก็จะเติมพริกไทยป่นเป็นอันดับสุดท้ายค่ะ คนให้เข้ากันอีกครั้งแล้วยกออกจากเตาเลยค่ะ ซุปครีมข้นแบบนี้เราจะไม่วางเขาทิ้งไว้บนเตาที่ยังคงร้อนอยู่เสมอนะคะ ก็คือแบบเตาไฟฟ้าบ้านป้าอิ๋วค่ะ เพราะมันจะทำให้ก้นหม้อไหม้ค่ะ เสิร์ฟทานร้อนๆเลยค่ะ สีสวยน่าทานมากเลยใช่ไหมคะ ได้สีของฟักทองมาช่วยได้เยอะเลยค่ะ แต่อย่าใส่เยอะนะคะ บางคนอาจจะมีคำถามว่าถ้ามีข้าวโพดเหนียวใช้ได้หรือเปล่า อันนี้ตอบไม่ได้จริงๆ เพราะว่ายังไม่เคยลองนะคะ แต่เดาเอาว่าอาจจะใช้ได้ แต่ว่าความเป็นซุปข้าวโพดเนี่ยมันจะน้อยกว่าปกติค่ะ เพราะว่าเขามีความเป็นแป้งสูงกว่า และอาจจะทำได้โดยลดมันฝรั่งลงนะคะ ก่อนเสิร์ฟป้าอิ๋วโรยพริกไทยเล็กน้อย แล้วก็โรยผักแครสเซอร์ค่ะ ตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ ไม่ทำให้รสชาติของซุปเปลี่ยนไปแต่อย่างใดค่ะ ไหนๆก็จะทานซุปสวยๆแล้วก็ขอเสิร์ฟแบบสวยๆด้วยค่ะ วันนี้ทานกับขนมปังกระเทียมค่ะ อันนี้ทำง่ายสุดๆเลยก็คือขนมปังสไลด์สีขาวของบ้านเรานะคะ แล้วทาด้วยเนยกระเทียมค่ะ เสร็จแล้วเอาใส่ในเตาปิ้งขนมปังแค่ 3 นาทีก็ได้ทานแล้วค่ะ 2 ชิ้น ไปเสิร์ฟกันเลยนะคะ ข้าวโพดสดที่เยอรมันค่อนข้างจะหายากค่ะ แล้วคุณพ่อบ้านก็ไม่ค่อยชอบทานข้าวโพดเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยได้ทำทานค่ะเมนูนี้ แต่เมื่อทำแล้ว คุณพ่อบ้านชอบมากค่ะ คุณลุงบอกว่ามันอร่อยกว่าซุปมันฝรั่ง และก็ซุปหน่อไม้ฝรั่งของชาวเยอรมันอีกค่ะ คงได้ทำบ่อยๆแล้วค่ะซุปข้าวโพดอันนี้ ทานเข้ากันมากเลยนะคะ ขนมปังกระเทียมกับซุปข้าวโพดเนี่ย ใครยังไม่เคยทานต้องลองเลยนะคะ สมัยก่อนที่เมืองไทยเนี่ยมีซุปข้าวโพดที่เป็นซองสำเร็จขายนะคะ เป็นแบบเป็นซองฉีกใส่แก้วแล้วก็เทน้ำร้อนใส่ ชงได้เหมือนกาแฟค่ะ เหมาะกับคนทำงานออฟฟิศทานเป็นอาหารเช้าเลยค่ะ ซุปข้าวโพดเนี่ยในยุโรปไม่ค่อยนิยมนะคะ แต่ในอเมริกาเนี่ยนิยมกันมากค่ะ มีข้าวโพดสดๆเมื่อไหร่อยากให้ลองทำทานกันดูค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu กับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆค่ะ ก่อนไปเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยๆบ้านป้าอิ๋วนะคะ สวัสดีค่ะ